สวัสดีครับพบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,551.85 จุด ลดลงไปเล็กน้อย 0.59 จุด หรือว่าติดลบไป 0.04% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ 78,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับเป็นการแกว่งสลับบวกลบทั้งวันเลยนะครับโดยเฉพาะตอนช่วงเช้านั้นดัชนีค่อนข้างจะผันผวนแรงนะครับก็คือ ขึ้นไปบวกได้ดีนะครับในตอนช่วงแรกๆนะฮะก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมานะครับติดลบนะครับใน แดนลบนะครับแล้วก็เป็นการแกว่งตัวในกรอบแคบนะครับตลอดทั้งวันช่วงบ่ายเลยทีเดียว โดยทางด้านของตลาดยังคงไร้ปัจจัยหนุนใหม่ๆนะครับซึ่ง ทางด้านของปัจจัยกดดันเองก็ยังคงเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับที่วันนี้ก็ยังเพิ่มอยู่นะครับยังค่อนข้างสูงอยู่ที่ 2,713 รายด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามนะครับเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับของสายพันธุ์แอฟริกานะครับที่ก็มีการแพร่ระบาดในภาคใต้นะครับแล้วก็รวมถึงการกระจายของหลายๆคลัสเตอร์นะครับ แหล่งอื่นๆในกรุงเทพด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านของ ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้เองก็เป็นการกระจายตัวนะครับ บวกสลับลบเช่นกันนะครับก็ยังคงมีปัจจัยกดดันมาจากเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับที่ค่อนข้างจะผันผวนแรงเลยทีเดียวนะเพราะว่าทางด้านของ ทางการจีนเองนั้นนะครับก็มีการออกมา ปราบปรามนะครับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีพวกนี้นะครับก็เลยส่งผลให้ทางด้านของตลาดหุ้นนะครับก็ ผันผวนนะครับกระจายบวกลบกันไปในตลาดหุ้นในส่วนของภูมิภาคเอเชียในวันนี้นั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สื่อบันเทิงของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์และกลุ่มการเงิน ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้นะครับก็คือทางด้านของกลุ่มเหล็ก ปิโตรเคมีและก็กลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ KCE นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นบวกขึ้นไปแรงนะครับ 10.71% ด้วยกันนะครับโดย ทางด้านของปัจจัยนะครับที่มาหนุนนะครับให้ทางด้านของราคาหุ้น KCE วันนี้เนี่ยบวกขึ้นมาได้แรงนะครับก็คือทางด้านของคาดการณ์นะครับว่า ผลประกอบการนะครับในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับของ KCE นี้นะครับจะเติบโตได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ HANA นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาแรงเช่นกันนะครับ 7.25% นะครับก็คาดการณ์ว่างบไตรมาส 2 ปี 64 ก็จะดีเช่นกันนะครับก็มาจากทางด้านของยอดขายชิปนะครับที่มาแรงนะฮะแล้วก็มีการ รุกไปยังธุรกิจ EV ด้วย ส่วนทางด้านของ U นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้นะครับ 7.37% ก็ตอบรับนะครับเรื่องของข่าวการเพิ่มทุนได้สำเร็จนะครับแล้วก็ยังมีปัจจัยบวกจาก ทางด้านของเศรษฐกิจยุโรปนะครับที่คาดว่าจะฟื้นตัวนะก็เลยส่งผลให้ธุรกิจที่มีสาขานะครับอยู่ในยุโรปเนี่ยก็น่าจะผลประกอบการดีกันขึ้นไปด้วย ทางด้านหุ้นรับเหมาก่อสร้างนะครับวันนี้ก็ยังคงปรับกันขึ้นมาได้ดีนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ Unique นะครับ ITD STEC แล้วก็นวรัตน์นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการประมูลนะครับ e-bidding ของโครงการรถไฟทางคู่นะครับบ้านไผ่มุกดาหารนครพนมนั่นเอง ส่วนทางด้านของ RBF นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ 8.56% JKN บวกขึ้นมา 6.93% นะครับแล้วก็ทางด้านของตัว Beauty นะครับบวกขึ้นมา 6.02% Do Daydream นะครับบวกขึ้นมา 7.02% แล้วก็ FN ครับบวกขึ้นมา 7.96% นะครับอันนี้ก็ได้อานิสงส์จากการที่มีการปลดล็อกให้มีการใช้สาร CBD นะครับในเครื่องสำอางประเภทล้างออกนะครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยเลยทำให้ หุ้นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกัญชงนะครับวันนี้ก็ มีการปรับตัวกันขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของตัว AH นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นติดลบไป 7.26% ด้วยกันนะครับก็คาดการณ์กันนะครับว่างบไตรมาส 2 ปี 64 นี้ อาจจะชะลอตัวลงมานะครับเพราะว่า มีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนชิปนั่นเอง ทางด้านของสิรินะครับวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.70% นะครับก็ ถูกขายทำกำไรนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเอาราคาหุ้นเองนะครับก็ขึ้นไปแรงเพราะว่ามีเรื่องของการเก็งกำไรขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การไป รุกไปยังธุรกิจ เงินดิจิทัลนะครับซึ่งตอนช่วงนี้เองเนี่ยก็ เริ่มจะมีกระแสกดดันกันออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคาดการณ์นะครับว่างบประมาณ2ปี64นะครับของสิรินี้ก็จะมีผลประกอบการที่ดีเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยอดจองก็สูงกันขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมานั้นขึ้นมาแรงมากนะครับสะท้อนเรื่องของปัจจัยต่างๆเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็เลยถูกขายทำกำไรกันออกมา ทางด้านหุ้นหลักทรัพย์นะครับวันนี้ก็ปรับลงหลายหุ้นเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง KGI นะครับติดลบไปถึง 9.27% UOB Kay Hian ครับติดลบไป 6.72% Financial Cyrus นะครับลงไป 5.68% แล้วก็ GBX นะครับหรือว่า GOBEX นะวันนี้ก็ลงไป 3.05% นะครับซึ่งในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หุ้นหลักทรัพย์นะครับ หุ้นหลักทรัพย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ปรับกันขึ้นมาได้ แรงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามาจากเรื่องของ มูลค่าการซื้อขายนะครับในแต่ละวันเนี่ยก็ทะลุแสนล้านบาทนะครับแต่ว่าพอทางด้านของ SET Index เองนะครับในช่วงของปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนไหวผันผวนนะครับแล้วก็ยังขยับไปไหนได้ไม่ไกลนะครับก็เลยทำให้ตัวมูลค่าซื้อขายเองก็เริ่มที่จะ ชะลอตัวลงมานะครับไม่ถึงวันละแสนล้านบาทนะครับก็ลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 70,000 ถึง 80,000 ล้านบาทนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทางด้านของหุ้นหลักทรัพย์นะครับก็ช่วงที่ผ่านมาปรับขึ้นไปแรงนะครับจากเรื่องของการเก็งกำไรก็เลยถูกขายทำกำไรกันออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ